สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับคลินิกบ้านและคอนโดอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมเบิร์ตธนันเอกนะครับวันนี้เราจะมาย้อนรอย ตามหลังสักสัปดาห์หนึ่งนะครับกับกรณีที่หัวหน้ารปภ.ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งไปข่มขืนลูกบ้านนะครับตามผมมาครับ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน หนาหูเลยนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นิติบุคคลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นการกระทำที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่นะครับซึ่งอันนี้ ในสถานการณ์ในข้อเท็จจริงนะฮะ ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะดำเนินการต่อไปทีนี้เรามาดูบทบาทหน้าที่ของพนักงานนิติบุคคลซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราอยู่ในคอนโดมิเนียมเป็นผู้ดูแลเป็นผู้กำกับดูแล เราไม่รู้เรื่องตรงนี้ไม่ได้ครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าคอนโดมิเนียมเป็นที่ระโหฐานหรือเป็นที่ส่วนบุคคล แน่นอนครับการที่เราจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตนั่นเป็นหน้าที่ของเราแต่นะครับถ้าตำรวจเขามี หมายค้น เราไม่สามารถที่จะขัดขวางเขาได้นะครับเพราะชัดเจนอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นเอกสารทางราชการ ตำรวจสามารถที่ดำเนินการ เข้าไปตรวจค้นได้อันที่สองครับตำรวจมีคำสั่งศาล อันนี้ก็ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ครับแต่ในข้อยกเว้นเมื่อกี้นี้ยังมีข้อยกเว้นของข้อยกเว้นอีกนะครับ ในสถานการณ์ดังต่อไปนี้ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่จำเป็นต้องมี หมายค้นหรือมีคำสั่งศาลนะครับในอันที่หนึ่งนะครับในกรณีที่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือในคอนโด อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วฮะถ้ามีเหตุลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปขัดขวางได้อันที่สองครับมีพฤติกรรมอื่นใดที่แสดงว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น มี เสียงปืนนะครับมีเสียงทุบกระจกหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ไม่สามารถขัดขวางเขาได้นะครับอันที่สามครับปรากฏเหตุความผิดซึ่งหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นมีการเขาเรียกอะไรล็อกตัวที่จะจ่อเอามีดแทงนะครับ จะกระทำความผิดอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะขัดขวางได้นะครับอันที่สี่ครับพบบุคคลที่กระทำความผิดซึ่งหน้าหลบหนีเข้าไปในที่ระโหฐาน ลักษณะอย่างนี้ฮะเราเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าคนกระทำความผิดหลบหนีเข้าไปเราก็คงไม่สามารถที่จะไปขัดขวางได้ครับ อันที่ห้าครับเมื่อมีพยานหลักฐาน ตามสมควรว่าสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิดหรือได้มาจากการกระทำความผิด ยกตัวอย่างเช่นของหนีภาษี ก๊อปปี้ต่างๆอะไรเหล่านี้ก็สามารถที่จะดำเนินเข้าไปได้โดยที่เราไม่สามารถขัดขวางได้ครับอันสุดท้ายครับ เมื่อที่ระโหฐานนั้นผู้ที่ต้องถูกจับกุมนั้นเป็นเจ้าของห้องเสียเองอันนี้แน่นอนครับเราก็เข้าไปได้แต่ใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราไปขัดขวางเขาหรือเปล่า ถ้าเราดูสถานการณ์เมื่อกี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราไปขัดขวางเขาโทษของมันก็คือว่า ผู้ใดต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานหรือผู้ช่วยพนักงานที่จะปฏิบัติหน้าที่นะฮะจะต้อง ระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท และถ้าหากต่อสู้ขัดขวางโดยใช้กำลังนะฮะอันนี้โทษขนาดอีกเท่าตัวก็คือจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท อันนี้เป็นข้อที่น่าคิดนะครับที่เราในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของนิติบุคคลจะต้องตระหนักและก็ บริษัทรักษาความปลอดภัยเองก็ต้องตระหนักนักจากบัดนี้เป็นต้นไปนะเราเป็นผู้รักษาความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของคนที่อยู่ในคอนโดเราก็คงจะต้องดูแลความปลอดภัยจริงๆไม่ใช่เอาโจรไปอยู่ในคอนโดพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ